นี้นะครับติดตามข่าวสารเนี่ยมันก็มีแต่คดีดังๆทุกวันก็มีแต่เรื่องคดีทนาจั่มสำนักข่าวทุกข่าวก็เล่นแต่คดีทนาจั่มก็เหมือนกับลุงคนป้าแตนน้องชมพู่นะหวย30ล้านคดีแตงโมคล้ายๆกันครับนะไปนั้นการการติดตามข่าวในประเทศไทยเหมือนละครมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาทุกวันเริ่มจากทนายั่มเมียทนาตั่มทีเมียคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดโอ้ไอ้ก๋จะหมดตัวละครนี่กับนะนะครับก็อีกนานนะครับนะครับอีกนานนะครับก็คงจะต้องดูกันเป็นทนายั่มเนี่ย บางช่องนำเสนอกันสองสามชั่วโมงติดต่อกันเลยเหมือนละครเลยนะครับข่าวอื่นไม่มีเลยมีข่าวเดียวเลยนะครับเนะี่ยเข้ามาได้เลยทุกเวลเข้ามาส,สยายจานได้เลยจนะข่าวอื่นแทบจะไม่มีเพราะนั้นก็ใครอยากไปดูข่าวอื่นก็ต้องไปดูตามเพจต่างๆบางทีเขาก็ก็มีนำนำเสนอข่าวอื่นบ้างนะครับก็ทนายตั้มเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดสั้น,นๆนะโอ้โหทุกวันเลยนะครับมันเหมือนละครอนะ่ะตอนนั้นแล้วเอาทำไมทำามทนายสายหยุดถอนตัวแล้วเหมือนละครเป็นตอนๆอ่ะคือเรื่องทนายสายหยุดถอนตัวเนี่ย บางคนก็ถามว่าโอ๊ยสงสัยทนายสายหยุดคงดูแล้วทนายตั้มคงไม่หลอดแล้วมั้งนะบางคนก็บอกทนายสายหยุดบอกว่าทนายตาั้มอาจจะมีเอกสารเท็จเอกสารปลอมหรือเปล่าคือผมนะไม่อยากจะลงลึกในรายละเอียดเอาเป็นว่าให้ความรู้แล้วกันการที่ผู้ต้องหาเนี่ยเปลี่ยนทนายเนี่ยเป็นเรื่องปกติการที่ทนายทนายความของผู้ต้องหาถอนตัวก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะในแต่ละคดีที่ผมทํามาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นไปแจ้งความเลยนะหรือตั้งแต่ผู้ต้องหาโดนจับไปเลยเนี่ยบางทีใช้ทนายตั้งสี่ห้าคน เพราะฉะนั้นการถอนตัวของทนายสายหยุดเป็นเรื่องปกติในวิชาชีพทนายความนะครับเท่ากันหนึ่งเขาดูแลหนึ่งค่าทนายไม่คุ้มจ่ายค่าทนายช้าอ่าสมมตินะเขาก็ถอนตัวได้เรื่องใหญ่คือเรื่องเงินเนี่ยทุกคดีเนี่ยคดีที่เขาจ้างว่าความเรื่องใหญ่คือเรื่องเงินนะครับถ้าเงินไม่ถึงเงินไม่เป็นไปตามตกลงถึงเวลาไม่จ่ายนะถอนตัวนะเพราะว่าทนายทุกคนก็ต้องกินต้องใช้อันนี้คือตรงไปตรงมาเลยเพราะฉะนั้นการถอนตัวของทนายสายหยุดสําหรับผู้ต้องหาที่ชื่อตําเนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแก ไม่ได้หมายความว่าคดีจะไปรอดไม่รอดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเป็นเรื่องปกติหนึ่งเรื่องเงินสองเรื่องความเห็นในการต่อสู้คดีที่ไม่ตรงกันถ้าบามเห็นในการต่อสู้คดีไม่ตรงกันก็ถอนตัวได้นะครับก็ถอนตัวได้ค้าเรื่องปกติเช่นโอเคสายหยุดทนายอยากจะสู้คดีแบบเนี้ยให้เป็นคดีแพ่งอ่าอ่าอ่านอนุทนายตั้าอยากจะสู้เป็นคดีแพ่งจากคดีชอบโกงสายหยุดบอกดูลงไปไม่รอดนักพยาหลักฐานเออผมถอนตัวดีกว่าอันนี้ก็ทําได้อันที่สามนะครับนละอ่ลูกความชอบโกหก นะครับไม่พูดความจริงทั้งหมดก็ถอนตัวได้เหมือนกับกรณีที่ทนายพัฒนหรือทนายปากแดงนะครับเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์ผมดูทางช่องสามคุณศศิรยุทธ์เขาก็อ้างว่าเอ่อเอ่อแอมให้ข้อมูลไม่เป็นความจริงให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนปกปิดปกปิดนะปกปิดอะไรความจริงอันนี้ทนายพัฒนนะครับทนายพัฒนก็ถอนตัวได้นะครับก็ถอนตัวนะเพราะฉะนั้นการถอนตัวของทนายสายหยุดเนี่ยวันนี้เขาไปถอนในรายการหนกระแสเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นคดีดังคนก็สนใจนะครับนะเพราะว่ามันเป็นคดีดังก็ตามข่าวกั็นเหมือนละครน่ะก็ไปถอนในรายการหนุนกระแสสมัยสมัยคดีแตงโมพี่เดก็ไปถอนในรายการหนุนกระแสพอจะถอนตัวก็นะคุยกับหนุ่มก <ush vant ain> ันชัยนะกุณชัยบอกเอาพี่เดยพวกนี้มาถอนตัวในรายการหนุนกระแสผมก็ไปถอนตัวในรายการหนุนกระแสนะกราบลาพามานดาลงเข้าไปดูคดีเก่าๆผมก็ไปถอนตัวที่รายการหนุนกระแสเพราะอะไรเพราะสังคมเขาชอบชอบนะผมก็ถอนตัวสมัยนนะคดีแตงโมเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนทนายเป็นว่าเล่นเลยเริกตั้งแต่ทนายกฤษณะ เราตัดมาพี่เดพี่เดมาเสร็จแล้วก็ไปเป็นทีมของอทานายชตบทแล้วกัมาทีมของพวกสสอตเตอัจฉริยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นชัยวัฒน์อะไรต่างๆโอ้ยหลายนะครับเปลี่ยนทานายเยอะมากเพราะนักการเปลี่ยนทานายเนี่ยของลูกความเนี่ยเรื่องปกติมากนะนะครับเรื่องปงกติโอ้เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยคดีแตงโมเปลี่ยนไปพี่เดเป็นทานายความคนที่สองเป็นทนายความที่นานที่สุดเจ็ดสิบเจ็ดานเอาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนไปหลายคนไปกลับมาพี่เดเป็นต่อ ทุกวันนี้พี่เดย์ยังเป็นทนายคดีแตงโมยอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเปลี่ยนทนายของสายหยุดเรื่องปกติในวงการทนายไม่ได้หมายความว่าคดีจะแพ้หรือชนะหรืออะไรนะครับมันแล้วแต่เหตุผลในการเปลี่ยนทนายก็คือความเห็นในการต่อสู้คดีอาจจะตรงกันไม่ตรงกันคําถามต่อไปแล้วใครจะมาเป็นทนายคนต่อไปอย่างที่ผมเคยกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศผมได้มีโอกาสได้คุยกับทนายตั้มหลายครั้งผมบอกแล้วจําได้ไหมครับว่าทนายตั้มเขามีทีมทนายเขาอยู่แล้วเขาใช้คําว่าทีมนะไม่ใช่ตัวคนเดียวแบบสายหยุดไม่ใช่ นะนะผมเคยอธิบายแล้วและก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าผมได้คุยกับทนายตาั้มทนายตั้มเล่าอะไรฝามีทีมทนายอยู่แล้วนะเขาใช้คําว่าทีมเวิร์กนะครับมีการวางแผนจัดทีมทนายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในการต่อสู้คดีนะครับไม่ใช่คนเดียววันแมนโชว์แบบสายหยุดไม่ใช่สายหยุดเนี่ยนะเท่าที่ผมคุยกับสายหยุดทนายตั้มเพิ่งไปติดต่อขั้นตอนที่โดนจับพอโดนจับเสร็จเนี่ยก็โทรหาอ่สายหยุดเพราะเคยทํางานนะครับเคยทํางานกับทนายตั้มมาก่อน เคยรับเงเินเดือนรับเงินเดือนรับอะไรต่างเคยรับงานจากทนายท่าเขาก็คุ้นเคยกันและทนายสายหยุดก็ไปทาคดีพวกคดีหมินประมาทตาท่างทำภาคอีสานเะนี่ยผมไม่เขา้าใจผมจําไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรขอนแก่นหรืออะไรนะนะครับนะตอนที่ทนายต่ามหลบออกหลังศาลเนะี่ยทนายสายหยุดก็ก็ช่วยพาออกให้นะครับเพราะทนายสายหยุดเขาทำคดีของทนายท่ามอยู่แล้วนะเขารับจ้างทํางานอยู่แล้วนะนะครับแต่ว่าทนายต่ามอย่างที่ผมเคยเรียนฟังคิดเก่าๆที่ปีเดียตอนที่ผมไปเที่ยวเมืองจีนอยู่ที่เซีย นะอยู่ที่ศาลเจ้าเปาวกูจินผมเคยบอกว่าสายหยุดมีออทนายตั้งมีทีมงานอยู่นะเพราะฉะนั้นพอสายหยุดถอนตัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเขามีทีมงานเซตคดีสู้คดีอะไรมานานแล้วพิมแนวทางการต่อสู้จําได้ไหมครับพี่เดก,ก็นามาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเตรียมความพร้อมไม่นานแล้วส่วนคดีเขาจะแพ้หรือชนะไม่มีใครตอบได้ก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้พากษาตัดสินแต่ตอนนี้เขาโดนศาลโซเชียลตัดสินไปแล้วว่าแพ้คดีเพราะฉะนั้นสมัยนี้เนี่ยเวลาสู้คดีกันนอกจากจะสู้อะไร สู้กันบนศาลแล้วับต้องมาสู้กันบนโซเชียลบางคนนะครับบนโซเชียลตายไปเรียบร้อยแนละ้วเนะี่ยอย่างทนายตั้มตายแล้วโดนศาลผู้พิพากษาศาลโซเชียลตัดสินเรียบร้อยนะแล้วแพ้กะทีกลายเป็นคนโกงคนชั่วไปเรียบร้อยรอจนกว่าอีกสามปีห้าปีศาลรที่ทมจะตัดสินนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าแพ้ชนะนะครับอันนี้ก็คือเป็นยุค 5G โซเชียลมันแรงนะครับแล้วก็ผู้พิพากษาศาลโซเชียลก็ตัดสนินไปเรียบร้อยแนละ้วนะครับนะก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้นนะทีมทนายของทนายตั้มมีอยู่แล้ว แต่เขายังไม่ได้เปิดตัวนะครับยังไม่ได้เปิดตัวนะครับเขามีเรียบร้อยแนละ้วเพราะนักนสาษาหยุดไปก็มีคนอื่นมานะครับนะแต่ไม่ใช่พี่เดย์หรอกนะครับผมยังไม่เคยติดต่ออะไรเรื่องเรื่องการเป็นทนายความให้กับทนายตั้มแต่ถามว่าสมัยตอนก่อนเขาติดก,กู๊ดแต่ถามว่ามีโทรมาพูดคุยอะไรกันไหมอ๋อก็มีการพูดคุยกันในฐานะเราเป็นนะครับพี่ใหญ่ในกลุ่มนะนายตั้มเขาเรียกผมอาจารย์เดย์นะครับอาจารย์นั้นคเ,เขาก็มีคำขอคำปรึกษาแนะนํากันปเป็นเรื่องปกติสําหรับคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนฝูงกัน ส่วนผมก็คงจะไม่ได้เข้าไปร่วมอะไรหรอกครับนะอันนี้ก็เรียนให้เบื้องต้นนะครับเขามีทีมงานเขาอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็มีข่าวว่าทนายตั้มมีการทําเอกสารเท็จเอกสารปลอมจริงหรือไม่อันนี้ผมไม่ทร mm hmm. าบต้องไปถามทนายตั้มหรือว่าคุณทําเอกสารเท็จเอกสารปลอมหรือเปล่าถ้าทนายตั้มทาเอกสารเท็จเอกสารปลอมันติดคุกเล่สมมุติมาทําจริงนะผมไม่ทราบมาทําจริงหรือเปล่านะมันมีแต่ข่าวลือนะเพราะฉะนั้นถ้ามีการทําเอกสารเท็จทาเอกสารปลอมและเอาไปยื่นให้ตำรวจทนายตั้มก็ติดคุกครับเพิ่มเข้าีก ถ้ามีหลักฐานจริงบานนี้ตำรวจก็คงจะจับไปแล้วแสดงว่ามันเป็นแค่ข่าวลืออยู่นะครับแต่ถ้าทาขึ้นมาก็ติดคุกครับและถ้าเกิดว่าทนายความของทนายตำาวไม่ว่าจะเป็นสายหยุดหรือใครแล้วแต่เอาเอกสารปลอมไปส่งตารวจก็ติดคุกเลยเป็นทนายความรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมเอาของปลอมไปไปหลอกตารวจก็ติดคุกนะฮะสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะอันนี้ผมไม่ทราบอันนี้เล่าให้ฟังนะครับสมมติว่าเป็นเรื่องจริงก็ติดคุกนะครับและผมก็เชื่อว่า คนอย่างสายหยุดก็ไม่น่าจะใช่คนโง่นะเป็นทนายมานานผ่านคดีจำเลยมาเยอะคดีอาญาคดีฟอกเงินยาเสพติดเขาทํามาเยอะผมรู้จักน้องสายหยุดดีนะครับเขามีประสบการณ์เยอะก็ต้องดูนะอันไหนของจริงของแปลปลอมแต่ถ้าเกิดทนายตามเอาของปลอมมาให้สายหยุดถ้าสายหยุดไม่รู้เอาไปยื่นกับตํารวจสายหยุดก็ไม่มีความผิดนะครับเพราะการใช้เอกสารปลอมจะมีความผิดต่อเมื่อว่าขณะที่คุณเอาไปใช้อ,าอ้างยิงเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมถ้าคุณรู้แล้วว่าเป็นของปลอมแล้วนําไปใช้ แล้วครับแล้วนาไปใช้อันนี้คุณคุณก็มีความผิดฐานใช้เอกสารปลอมฐานแจ้งความเท็จแล้วก็ที่สําคัญะจะโดนเ,เรียกอะไรถอนใบอนุญาตหรือที่เราเรียกว่าลบชื่อภาษากฎหมายเรียกลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความถ้ามีลักษณะเป็นการวิ่งเต้นนะแล้วก็ทําเอกสารปลอมเนี่ยสภาทนายเขาลบชื่อนะและลบชื่อนะฮะเพราะถือเป็นเรื่องร้ายแรงนะเกี่ยวกับเรื่องกระบ,บวนการยุติธรรมนะครับนะอันนี้เป็นเป็น,เป,นเป็นเรื่องสําคัญถ้าถ้าใช้เอกสารปลอมนะจะซวยนะครับเนะผมคิดว่าสายหยุดไม่ทำหรอกไม่ใช่คนโง่ นะพอมีข่าวว่าจะเป็นเอกสาร,รปลอมเอกสาร,รจริงเนี่ยสายหยุดเขาก็เขาไม่ยุ่งหรอกนะใครจะไปเสี่ยงมันได้อะไรขึ้นมาได้เงินเท่ากีก่ดังนะผมเชื่อว่าสายหยุดไม่ทำนะส่วนทนายตั้มใช้เอกสาร,รปลอมหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ตำรวจนะครับถ้าเป็นเอกสาร,รปลอมจริงมีหลักฐานทนายตั้ตมก็โดนข้อหาเพิ่มนะครับตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะมีหลายคนถามว่า,าทนายสายหยุดทนายตั้มจะหลุดคดีไหมไม่มีใครตอบได้นะครับขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานคือทุกวันเนี่ยที่เรามานั่งวิเคราะห์จับลึกอะไรกันเนี่ยเราก็ฟังจากข่าว เราไม่สามารถจะรู้ความลับในสำนวนคดีของตำรวจและผมเชื่อว่าความเป็นมืออาชีพความเป็นกลางของสอบสวนกลางเนี่ยเขาคงไม่เอาพยานหลักฐานในสำนวนไปให้ผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาดูหรอกไอ้ที่มานั่งวิเคราะห์จอบดื้อกันเนี่ยก็มาโนกันไปคิดว่าเป็นอย่างนั้นคิดว่าเป็นอย่างนี้คิดว่าอย่างนั้นนี้เราก็มาโนกันไปก็ให้ความรู้กันไปผมก็เหมือนกันนะครับก็ดูจากข่าวแล้วก็มาโนกันไปแต่ว่าสอบแทรกข้อกฎหมายเพื่อความบันเทิงทางด้านกฎหมายไปแต่ก็ข้อกฎหมายที่เรื่องจริงแต่เนื้อหาเนี่ยเราไม่รู้หรอกเราก็มาโนกันไป ผมเชื่อนะครับผู้บัญชาการสอบสวนด,ดงังไม่ให้ใครดูสำรวนเป็นความลับผิดกฎหมายแม้นะกระทั่งผู้เสียหายก็ดูไม่ได้นะครับดูไม่ได้นะครับเขาอาจจะเล่าเขาวๆา,าแต่พยานหลักฐานลึกๆเขาไม่ให้ดูหรอกสมัยเนี่ยผมทำกรดีแตงโมนะพยานเขาเนี่ยอ้โหเป็นร้อยๆ้อยปากเลยพยานเป็นร้อยปากยป้กหลักฐานก็เยอะะเขาไม่ได้ให้ดูเนะี่ยเขาอาจจะรายงานความคืบหน้าบางส่วนสมมุติว่ามีพยานหลักฐานนะร้อยเปอร์เซ็นต์เขาให้ดูสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรที่เป็นความลับเขาไม่ให้ดูนะครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนต้องเป็นกลาง ต้องพิสูจน์ความจริงต้องพิสูจน์ความผิดต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้นะส่วนที่พูดพดกันก็มนโนกันไปคิดไปเองหรืออะไรต่างๆเท่านั้นแหละเราไม่รู้ว่าตํารวจมีหลักฐานอะไรบ้างและที่สําคัญทนายตั้มยังไม่เคยยื่นหลักฐานกับพนักงานสอบสวนเลยแสดงว่าทนายตั้มทนายตั้มนี่ก็ต้องรอไงรอดูว่าทางผู้เสยียหายตํารวจมีอะไรบ้างติดตามข่าวจากทนายความที่ไปเยี่ยมนะฟังข่าวฟังฝั่งผู้เสยียหายฝั่งตํารวจแถลงอะไรบ้างทนายไปเย,ยเยี่ยมก็จะไปเล่าให้ในทนายตัยต้ม ตอนนี้ผู้เสียหายก็มีอย่างนี้นะในเล็กคนขับรถแปลพักไปซัดทอดทนายตั้มแล้วนะเขาเอาสัญญาเนี่ยมาแถลงข่าวกันนะนะครับนะผู้เสียหายแถลงข่าวว่าอย่างนี้นะนะครับแล้วก็สัญญาไม่ตรงกันกันกบที่เรามีนะนะครับแล้วก็ม,มีผู้กำกับโรงพักนี้กําลังโนสอบนะท,ที่พวกเราไปแจ้งความทนายเขาเข้าไปรายงานพอรายงานปุ๊บทนายตามก็ดูไนดะ้เอาถางฝ่ายผู้เสียหายได้แสดงกันเต็มที่หรือยัง นะมีอะไรบ้างแถลงข่าวคือผู้เสียหายแถลงข่าวเยอะๆนะผู้เสียหายแถลงข่าวเยอะก็ทนายความของอทนายตั้มก็จะปไปรยายงานทนายตั้มก็รอจังหวะว่าทางฝ่ายผู้เสียหายพยานหลักฐานเสนอเต็มที่หรือยังหลังจากนั้นทนายตั้มก็จะเสนอพยานหลักฐานที่หลังก็จะรู้ว่าโอเคเขาจะสู้แบบนี้นะชออโกงแบบนั้นแบบนี้โยงอะไรจางกาอะไรต่งางเนี่ยก็เป็นลักษณะของผู้ต้องหาที่ว่าเสนอพยานหลักฐานตอนไหนก็ได้ นะครับไม่จําเป็นต้องเสนอในชั <S <S ้นตารวจจะไปเสนอในชั้นราชการได้จะไปร้องขอความเป็นธรรมได้มันมีกระบวนการอีกเยอะเพราะนั้นถ้าใครเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ดูคดีทนายทัานไหมนะเพราะคดีนี้ผู้ต้องหาเป็นทนายกว่าเพราะฉะนั้นก็สามารถนําเสนอพยานหลักฐานตอนไหนก็ได้นะอาจจะปล่อยให้ทางผู้เสียหายปล่อยของอะไรหมดก่อนและหลังจากนั้นค่อยเริ่มกระบวนการในการนาเสนอพยานหลักฐานได้มันเป็นสิทธิของผู้ต้องหาะฉะนั้นใครเป็นผู้ต้องหาก็ดูคดีทนายท่านไหเวลาดูข่าวดูละครย้อนดูตัวเรานะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้นะนะ ส่วนทนายตั้มจะผิดือถกไม่ใช่หน้าที่ผมนะและผมก็ม่ปช่ผู้พิพากษาที่จะไปตัดสินใครก็คือรายการมาให้ความรู้ว่าขั้นตอนกระบวนการมันก็จะเป็นประมาณนี้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเข้าใจนะเพราะนั้นเราก็ดูนะครับว่าเราเป็นผู้เสียหายเนี่ยเราไม่ควรพูดเยอะเราก็แจ้งความเสร็จก็จบปล่อยเป็นหน้าที่ตํารวจไปทางผู้ต้องหาเขาจะไปรู้ว่าความเคลื่อนไหวของเราการเคลื่อนไหวทางกลยุทธ์แต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ผู้เสียหายเราพูดเยอะเขาก็รู้หมดนะครับสังเกตเอง ในคดีธนายต้ามตำรวจจะกำชับไม่ให้ผู้เสียหายพูดนะคะากการับจับกำชับเลยเพราะอะไรสังเกตผู้เสียหายในคดีนี้ทนายจ้ามไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรเลยไม่เคยให้สัมภาษณ์เพราะอะไรเพราะพูดไปแล้วเขาก็รู้หมดว่าเออเรามออีมีของอะไรบ้างมีพยานหลักฐานอะไรบ้างเราต้องเงียบไว้นี่เงียบไว้นะครับแต่ถ้าเราเปิดหมดเรามีนั่นมีนี่มีอะไรต่างขารู้หมดพอเขารู้หมดเขาก็ตั้งตัวและสู้คดีได้เพราะนั้นถ้าเราเป็นผู้เสียหายเราไปแจ้งความนัต้องเงียบเงียไม่ต้องให้สัมภาษณ์เห็นไหมจำได้ไหมผู้เสียหายแล้วก็ทนายเขาเนี่ย นะสอบ12ชั่วโมง11ชั่วโมงอะไรต่างนะครับเขาไม่เคยพูดเลยนะครับเดีนนะเพราะอะไรเพราะจะทําให้ผู้ต้องหารู้แนวทางการต่อสู้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสําคัญและเป็นเรื่องกลยุทธ์นะนะสำหรับคดีอาญาต้องต้องปิดเป็นความลับ <Yeah. S 1> เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ต่อไปเดี๋ยวก็ดูนะครับว่าคาดีเป็นยังไงนะครับนะครับ